สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคจะพาชม ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใส เคซื้อมาแล้วมันเย็น ตอนนี้เอามาปรุงใหม่ เอาน้ำซุปเทลงไปแล้วก็ปรุงใหม่ใส่รสดี ผงชูรส น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง พริกป่น พอเดือดแล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไป ต้มลงไปเลยค่ะ ต้มให้เส้นนิ่มๆ เส้นหมี่ขาวต้องต้มให้เส้นนิ่ม ถ้าเส้นแข็งจะไม่อร่อย ปรุงรสตามใจชอบ พอสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เส้นหมี่ ลูกชิ้น น้ำใส ซื้อมาแล้วเคี่ยวมาปรุงใหม่ เพราะว่ามาตั้งไว้แล้วน้ำซุปมันเย็น ปรุงน้ำซุปใหม่แล้วก็ ใส่เส้นหมี่ลงไป ต้มให้เส้นนิ่มๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ